สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ สวัสดีจ้าก่อนลูก เสียวหยัง เสียวหยัง <laughs> ละเงียงละเงียงเข้าในห้องแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ FC เนาะ มื้อนี้ค่ะ วันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เนาะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ ของพหัส channel ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ เนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ด้วยนะคะ ให้หยัง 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 เล่นมาเร็ว เร็ว
อันนี้
นั่นเมื่อกี้ก็กินแล้วนมน่ะ
ให้กิน
จะไปไหน หนูจะไปไหน เออ เอาลงมา เอาลงมาให้น้องแน่ จ้าพี่ฝนด้วยตัวลูก เออ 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 พี่ฝนเอาลงให้น้องหน่อย เออ เก่งมาก ขอบคุณด้วย ขอบคุณพี่ฝนด้วยลูก ลูก คำแพง
สวัสดีจ้าแม่
ขอบคุณพี่ฝนด้วย สวัสดีจ้า ตอนเช้าของวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 24 แล้วเนาะ อีก 4 5 6 มื้อ ก็สิอัน ลุ้นรางวัลใหญ่กันอีกแล้วเนาะค่ะ FC เมื่อวานนี้พาคำแพงไปเที่ยวที่ อะหยังก็ พิพิธภัณฑ์ปลาเนาะค่ะ ของจังหวัดหนองคาย บึน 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 ช้างน้อย ช้างน้อยใครอ่ะ
ช้างน้อยยังไง
เฮ้ย ขี้ดื้อว่าซั่นเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองบูชานะคะ พญาเล็บคุดหรือว่าครีมแคลเซียมเนาะค่ะ ก็ทักไลน์มาได้ตามเบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้เด้อจ้าเนาะ ฝากเด้อค่ะ ฝากอุดหนุนเนาะ ฝากอุดหนุนแม่ลูกอ่อนด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญเอาตัวเลขมาวางให้ FC ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ FC ให้ทุกท่านเอาไปพิจารณาเอาเนาะ บ่ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ แม่เพ็ญก็อยากให้ FC ทั้งช่องได้ถูกกันทั่วหน้าเนาะค่ะ เอา แม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ คำแพงเล่นอยู่นี่รอแม่นะ นะ อย่าดื้ออย่าร้องไห้นะลูกนะ
จ้า
จ้าตัวลูก
จ้า
เออ สร้างเฮ็ดละเด้นั่น <laughs> สร้างเฮ็ดละเด้นั่น เยอะ
มาจากที่ว่า
สร้างเฮ็ดแล้ว มื้อนั้นขี้ย้านเนาะ บ่กล้าติงโตเลย มันต่ำโพดเนาะฝนเนาะ
แม่น
มันต่ำโพด ก็เลยเจาะจ้อขาเพิ่นเนาะ เจื้อ
เอาซ้ำตัวเมื่อวานนี้
เนาะ
พอดีอันนั้น
เดี๋ยวแม่จะหาซื้อตัวใหม่ให้ แม่ได้ตังค์ก่อนนะ แม่ได้เงิน YouTube ออกก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะซื้อให้หนูนะคะ เงินแม่ออกก่อนนะ เงิน YouTube แม่เดือนนี้ไม่ได้เลยค่ะ เดือนหน้าค่อยจะได้เนาะ ถ้าไม่ถึง 100 เขาจะไม่เบิกให้เนาะ ต้องสะสมให้ได้ถึง 100 ถึงจะได้เนาะค่ะ FC เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เบิ่งของมื้อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ พหัส channel เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ FC ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ บ่ค่อยพลาดเนาะ แต่จับคู่ก็อาจจะพลาดแน่ แต่ว่า 66 มาค่ะเนาะ 66 มานอยปกติค่ะ FC นี่ค่ะ เนาะ 66 มานอยปกติเนาะ ของพหัส channel เมื่อวานนี้เข้านอยหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเข้าสองนอยเนาะค่ะ FC สองนอยสามนอยพุ้นละเนาะ 96 แล้วก็ 66 เนาะ ส่วนของเซียนโคราชเนาะค่ะ เซียนโคราชก็เข้า 6 กับ 4 เนาะ เข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าก็จับคู่ให้ก็มี 66 คือกันเนาะ ก็เข้าที่นอยหนึ่งคือกันเนาะค่ะ FC จับคู่บ่ถึงเนาะ มี 69 แต่จับคู่ให้ฮอดแต่ 67 ของพี่พหัสจับคู่ฮอดแต่ 68 เนาะค่ะ FC เอาบ่เป็นหยังเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าค่ะ เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดคือกันเนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ เข้าทั้งสองตัวคือกันเนาะ ทั้ง 1 ทั้ง 0 เนาะค่ะ FC มาด้วยกันเลย 10 01 เนาะค่ะ ส่วนลาวพัฒนาวันที่ 22 เนาะ วันลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะ นี่ค่ะ วันจันทร์ของพี่ประหัสเข้าแค่ 4 ตัวรูดวิ่ง ตัวรูดหลักร้อยเนาะ เข้า 4 เนาะ ตัวรูดเข้า 4 เนาะ มันออก 5473 เนาะค่ะ FC พี่ประหัสให้ 74 เนาะ มันออก 73 เนาะค่ะ FC ส่วนของเซียนโคราชไม่เข้าเลยเนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ก็ไม่เข้าเลยค่ะเนาะ เอาเซียนเชียงใหม่ค่ะ เอาได้เบิ่งของเมื่ออันเก่าไปแล้วเนาะ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ มื้อนี้ว่ามีตัวใดแน่เนาะ ให้ FC ทั้งช่องเอาพิจารณากันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุด นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชมื้อนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 8 เนาะ จับคู่ให้ 71 72 73 74 81 82 83 84 เนาะ เน้นที่ 71 แล้วก็ 81 74 แล้วก็ 84 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชเนาะ วิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 7 รอง 8 จับคู่ให้ 71 72 73 74 81 82 83 84 เนาะค่ะ เน้นที่ 71 81 แล้วก็ 74 84 เด้อค่ะ FC เนาะ ได้แนวทางฮานอยไปแล้วค่ะ ก็มาเบิ่งต่อที่แนวทางลาวของเซียนโคราชเนาะ เอาไปเป็นชุดกันเนาะค่ะ เอาฮานอยก่อนเนาะ จั่งมาเอาลาวเนาะค่ะ FC เพราะว่าลาวออกทีหลังเนาะ เอา ส่วนฮานอยของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูด 0 กับ 4 เด้อค่ะ 0 กับ 4 เนาะค่ะ เน้นที่ 0 รอง 4 เนาะ เน้นที่ 0 รอง 4 กะจับคู่มาให้ 04 05 06 07 44 45 46 47 เนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 04 05 แล้วก็ 06 46 เด้อค่ะ FC เนาะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เนาะ วิ่งรูด 0 กับ 4 จับคู่ 04 05 06 07 แล้วก็ 44 45 46 47 เนาะ เน้นที่ 04 05 06 แล้วก็ 46 เด้อค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะ เอา ของเซียนเชียงใหม่ได้แล้วเนาะ มาต่อของพหัส channel กันเลยค่ะ FC เอาลาวออกก่อนเนาะ เอาลาวออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ของพหัส channel ค่ะ ของพหัส channel ให้วันนี้ค่ะ แนวทางฮานอยวิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะค่ะ 1 กับ 0 จับคู่ให้ 16 17 18 19 06 07 08 09 เนาะค่ะ กันเน้นที่ 17 แล้วก็ 07 19 แล้วก็ 09 เด้อค่ะ FC ให้ทุกท่านเอาไปพิจารณากันเนาะค่ะ เลือกเล่นตัดเล่นกันเด้อค่ะ เดี๋ยวมาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ทั้งสามเซียนเลยค่ะ เอามาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจัดให้เป็นระเบียบก่อนเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้า ระหว่างของเซียนโคราชเนาะ ฮานอย พหัส channel แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้ทุกท่านแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เอาหลังจากได้ฮานอยแล้วค่ะ มาเบิ่งลาวพัฒนากันต่อเลยเนาะค่ะ FC เอาเบิ่งลาวพัฒนาเลยค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะค่ะ ของเซียนโคราช วิ่งรูด 7 กับ 3 เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ วิ่งรูด 7 กับ 3 จับคู่ให้ 73 74 79 ค่ะ 35 38 39 เนาะ เน้นที่ 73 แล้วก็ 79 นะคะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะ ของเซียนโคราช ลาวพัฒนาวิ่งรูด 7 กับ 3 เน้นที่ 7 รอง 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดค่ะ จับคู่กับ 35 38 39 เนาะ เน้นที่ 73 แล้วก็ 79 เด้อค่ะ เนาะ เอาได้ของเซียนโคราชไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของพหัส channel ค่ะ FC พหัส channel ค่ะ พหัส channel ให้มา 3 เม็ดเดียวเนาะค่ะ วิ่งรูด 3 เม็ดเดียวก็คือ 37 39 แล้วก็ 30 เนาะค่ะ แล้วก็ 139 เนาะค่ะ FC 139 เด้อค่ะ เอาไปตัดเล่นกันเนาะค่ะ FC แต่ตัวจับคู่สองตัวเพิ่นให้มา 37 39 30 แล้วก็สามตัวเม็ดเดียวก็คือ 139 เนาะค่ะ เน้นที่ 39 เด้อค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องเอาไปแคปหน้าจอเอาไปพิจารณากันเนาะ ได้ของพหัส channel แล้วเนาะค่ะ กลับมาต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะ เซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มา 1 กับ 3 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาก็เน้นที่ 1 รอง 3 เนาะ จับคู่ให้ 15 17 19 ค่ะ 35 37 39 นะคะ FC เน้นที่ 15 17 19 เนาะ วงกลมที่ 15 แล้วก็ 17 แล้วก็ 19 ค่ะ FC นะคะ ตามนี้เด้อค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ กับสามเซียนค่ะ FC ว่าของผู้ใดจะตรงกันตัวใด ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเอาเนาะ ผู้ใดทุนน้อยก็ต้องเลือกเอาเนาะค่ะ อยู่ที่ดวงเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดทุนน้อยก็เลือกเอา เอาที่ตัวตรงกันไปเสี่ยงโชคดูเนาะ ถ้าไม่ถูกก็แสดงว่าเราไม่มีโชคนะคะ FC เพราะว่าอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ ดวงด้วยโชคด้วยเนาะ เรื่องการลงทุนนี่เนาะค่ะ FC เอาค่ะ ถ้าผู้ใดมีทุนหลายก็วิ่งรูดตามเพิ่นเลยเนาะค่ะ ผู้ใดมักตัวใดวิ่งรูดตามเลยค่ะ มันตรงกันค่ะ ตัววิ่งตัวรูด 3 มานำกันเนาะ เอาอันนี้ค่ะ ตามนี้เนาะ ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอ เอาไปเฮงๆ รวยๆ ด้วยกันกับบ้านเฮงทรัพย์ 88 หรือว่าบ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับบ้านเฮงทรัพย์ 88 ทุกๆ วันเนาะ บ่ว่าจะสั่งตำไทยตำลาวเนาะ ตำมั่วตำซั่วสั่งได้ทุกเมื่อนะคะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะ แม่เพ็ญก็ขอขอบคุณเซียนทุกๆ เซียน แล้วก็อาจารย์ทุกอาจารย์ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทั้งช่องทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพนทุกๆวัน แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเซียนทุกๆเซียนเนาะ เพื่อให้เซียนท่านทุกท่านมีกำลังใจในการทำสูตร แล้วก็หาแนวทางมาให้ FC ทั้งช่องเนาะค่ะ FC เอาคลิปนี้แม่เพ็ญก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ ไปมาแล้วค่ะ ไปซื้อขนมมาแล้วค่ะ ตัวยุงค่ะ กำแพงแกงส้ม ไปซื้อขนมมาแล้ว ไหนไหนไหน ได้นม ได้นมอะไร มาให้แม่กินด้วย เฮ้ย น้อยๆ ฮู้จักขอเงินไปซื้อนม งึดหลาย ยิ้ม เฮ้ย ดีใจ เอา ขอบคุณพี่ฝนหรือยัง พี่ฝนพาไปซื้อขนมนะ ขอบคุณจ้า เร็วจ้าพี่ฝนก่อน บ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะ ยามอยากเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดคนเดียว บ่ท่าได้บอก บ่ท่าได้บังคับเนาะ คนอีหยัง บ่มักคนอื่นบังคับเจ้าของ ตามนี้เนาะค่ะ FC ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า